นี่คุณ เล่นกอล์ฟมันดียังไงฉันเห็นเธอออกไปเล่นกอล์ฟทุกวันทุกวันเลยเนี่ย ไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
เล่นกอล์ฟก็ผ่อนคลายไง
ผ่อนคลายไงคะคุณผู้ชาย
ก็สนามกอล์ฟมันสีเขียวสดชื่น
อืม
อากาศสดชื่น
อืมมันช่วยเรื่องอะไรอีกคะ
แล้วก็ได้ ยืดเส้นยืดสาย เพราะว่าเล่นกอล์ฟก็ต้องเดินในระยะทางที่ไกล ๆ ครับ แล้วก็ได้พูดคุยกับเพื่อน ๆ แล้วก็ฝึกการวางแผน การควบคุมอารมณ์ แล้วก็ฝึกรองรับความกดดันในรูปแบบต่าง ๆ ถ้าเราจัดการกับความกดดันได้ เราก็จะเล่นกอล์ฟได้ดี แล้วก็มีความสุข
อื
ครับ
มและอยู่บ้าน รองรับความกดดันไม่ได้เหรอคะ
อยู่บ้านไม่มีความกดดัน บ้านมีความสุขมาก ไม่มีความกดดัน
อ
เล่นกือล์ฟยังกดดันกว่า
มอืม อืมอืม อืมขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณลองดูนะเพื่อนๆฝึกสมาธิค่ะ
<chuckles> ค่ะ อืม โอเค